สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ March Happy อ่ะตอนนี้เราเหลือเห็นสองคนนั้นใช่ไหม เป็นเพื่อนของเราเอง แต่เขาก็ทำช่อง YouTube ด้วย อันนี้คือ แต่น้องคนนี้เขาไม่ได้ทำนะ บายบาร์บี้ทีม
อ้าว
บาร์บี้ทีม นี่
ผมไม่ใช่ผู้หญิง
รอคนมาปิดวงอยู่เนี่ย
คือ วันนี้มาจะมาแบบว่าจับฉลากไอ้นี่นะ
เยี่ยวเยี่ยว
ไหนมาไปไปฮันนีมูนที่ไหนกันมาเนี่ย
จับฉลาก ดื่มน้ำ
เที่ยวที่ไหนกันมา
เราจะมีสามคน อันนี้
อ้าว
มันก็จะมี
ก็มีกี่คนแล้วจะแบ่งคนละกี่คน
เย็นเย็น
รอคนมาปิดวงเนี่ย รอคนมาปิดวงอยู่
เย็นเย็น เก็บเก็บ
ดูอะไรกันเนี่ย
ต่อไป เก๊กฮวย เก๊กฮวย
พ่อมา ข้าวกันมาเมื่อวาน
เก๊กฮวยใส่ ตอนแรกทีมเขาอยากแบบว่าอยากกินเก๊กฮวย
จะหมด
โออิชิ เอ้ยไม่ใช่อิชิตันเก๊กฮวย
ตั้งใจ เมื่อคืนมาม่าเด็ดมาก
นะ นี่อันนี้
ตอนแรกผมไม่อยากให้พี่ยำนึกว่าพี่จะผัด
ต่อไปก็
แต่ยำมาแล้วโอ้โหอร่อยไม่แพ้ผัดเลย
ไปก็อันสุดท้ายแล้ว ก็เป็น
เมนูแปลกที่สุดที่น้าปาน
อิชิตัน ข้าว
เมนูแปลกที่สุดที่น้าปานทำได้คืออะไร
ใครได้อันนี้ถือว่าจะฉลาด
แปลกที่สุดเลยแล้วอร่อยด้วย
มา เอาน้อยออกกัน เอาน้อยออก มาคนแรก
วัตถุดิบมาฝากรบกวนหน่อย
ฉก
ไปได้คนสุดท้าย
อันนี้เลยเป็นหลอดซ่าฮายกวนจะเป็น
เดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่ต้องรบกวนน้าปาน
อี พี สองนะ
ขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยว
มาใส่ก่อน
ผมรบกวนน้าปานเลย
ที่จริงเรามีหนวดแต่เราลืมหนวดไง
ให้น้าปานดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายไอ้เรื่อง
ไป มาจับแล้วนะ
ให้น้าปานเลยรบกวนเลยให้งบไปก้อนนึงบอกดูแลด้วย
จับแล้วบอกได้ดิเดี๋ยวเปิด
นะ ตามหนูนะ
ขอบคุณไม่
ตามหนูนะ
หนูนะจับ
ทำเป็นในนี่ทำเป็นในนี่เลย
คนละหนึ่งนะ
ทำเป็นบุฟเฟ่ตั้งหม้อไม่ต้องเสิร์ฟใครอยากกินตักเอา
ตามไปเลย
เน้นเราเน้นเหล้าเน้นเบียร์
เปิดเปิดเลย มาได้อิชิตันข้าว
ใครหิวข้าว
เฮ้ยฉลาดชัวร์
ถ้วยกระดาษ
อะไรหรอ
ได้ เฮ้ย
โออิชิ
อยากกินชีส
นู่น
แกงหวย
โออิ เก๊กควาย
ขยะอยู่นู่น
มาเล่นแกงหวย
กูนู่นกู
อันนี้
เฮ้ยมาเล่นแกงหวยอีกอ่ะ
เอ้ยเออ เราให้มันขอน้องพี่
เอ้ย
เอาโคโยตี้
อยากกินชีสเอาไว้
นี่เราก็เป็นได้เป็นอันนี้อิชิตันข้าว
เอ๊ะ
บาเล่บาเล่ทีมอันนี้ ส่วนน้องอันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้
ไอ้นี่เลย
มา เริ่มกินกันเลยแต่บาเล่ทีมเขาไม่อยากเขากล้อง
พ่อผมไง พ่อผมนี่ตัวชงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา
ไม่ชนผมเลยนะ
ไม่รู้ใครเก็บใครแล้วนะ
กินเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุดหลุดอีกแล้ว
อืม
ไม่สนใจผมเลย
ป้าทำข้าวอร่อย
ผมยังไม่ได้ดูโอ้ยโอ้ยโอ้ย โหป่ะ
มีของอร่อยหรือเปล่า มีของอร่อยเก็บไว้ในบ้านหรือเปล่า
เฮ้ยทุกคนตอน วันนี้เดี๋ยวมาได้ทีมก็เดี๋ยวมาบอกรสชาติกันเลย อันนี้ก็เหมือนแบบว่าคร่าวๆอร่อยให้คะแนนห้าก็ให้เต็มห้าเลย บาเล่ทีม
ห้าเต็มห้า
เป็นเก๊กฮวย รสชาติเป็นยังไง
แล้วนานอ่ะ
ต่อไปหนูนานะ น้องของบาเล่ทีมเองแต่เขา
สิบเต็มสิบ
ร้อยวันพันปีคน
ห้าน้องบอกว่าให้ห้าเลย วันนี้มาแฮปปี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคน
สิบเต็มสิบ
หกห้าคะแนนเต็มห้าทุกคนทุกคนก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องมาแฮปปี้แล้วกดไลค์ด้วยนะ แล้วก็แชร์ด้วย
มาได้อีชิกตังกับแกหวยไม่ได้หนู
และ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 แล้วก็ทุกคนอย่าลืมกด
เฮ้ย ไปเล่นไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมน้ำมันหกตลอด
กดติดตามให้กับบาเล่ทีมด้วยครับ ขอบคุณวันนี้มาต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย บ๊ายบาย